สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456 Channel เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายยูฟ่าบัดดี้เนาะครับเนาะเอามาพี่น้องไงก็มาเล่นเกมอันสมุดหนังสืออียิปต์เนาะครับพี่น้องเนาะทุน10,000นะครับเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่ bet 100เลยแล้วกันนะครับผมนะ กะซื้อโบนัสที่ 7,500 ลุยครับผม อากามาเล่นเกมอันสมุดหนังสืออียิปต์เนาะครับพี่น้องเนาะเอาได้มาหา scatter ครับพี่น้องเอ้ยสวยละเว้ยจังสี่นะครับผมนะถ้าได้5 scatter นะครับผมนะก็เลือกอันนี้เลยครับพี่น้องเอ้ย6 spin คูณ10นะครับเรียกมันไปรวดนะครับผมมา วัดดวงวัดดวงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็คลิปแตกบ่แตกกันลงมั่วตัวเบิดละครับพี่น้อง <laughs> อีหลีนะครับผมนะลงเบิดละครับผม เปิดแรกมาดีพี่น้องเอ้ย ละครับผมคูณ11รอเต็มเคียงขอบังใหญ่ๆเนี่ย บังใหญ่ๆแบบเบิ่มๆเนี่ยเอาเปลี่ยนสวยๆโอ้โหไม่มานะครับผมนะ เฮ้ยอย่าบอกว่าเกลือนะเฮ้ย เอาดีๆเอาดีๆโดนๆเล่นทีแล้วบักเข้าไปนะครับปีต่อมีแตนเมื่อโอ้สันสันสัน อย่าสั่นอย่าสั่นโอ้สันสัน <laughs> อุ้ยขออภัยนะครับเอาละครับผมคูณ12เฮ้ยเต็มจอดอนเลยก็เอฟก็สิครับผมให้มันได้จังซี่นะครับผมนะให้มันได้จังซี่ใบกับบักเข้าไปนะครับเคเต็มเคียงเคเต็มเคียง ตัวเคเต็มเคียงเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่แตกเลยนะครับเอาบางนี่ก็ซุปเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะ 8,900 เน้นๆเลยเนาะครับพี่น้องเนาะ เอาละครับผมคูณ14ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่ได้ใส่จ่อยนะครับผมนะ ครับผมเปิดแรกแหกมานะครับแตกหมื่นสวยๆงามๆนะครับก็100 เท่าพอดีเลยนะครับผมนะ อ่ะซ้ำไก่เหงาอีกสักไม่แล้วกันเนาะ อีก 7,500 ไปครับผม เอารอบนี้ได้สี่เหลี่ยมครับพี่น้องเอ้ย scatter 4ตัวนะครับผมนะ อ่ะ scatter 4ตัวก็จะลองเรียกให้ดูนะครับผมนะ5 spin คูณ10ไปเลยนะครับมา แต่ถ้าตัวเลือกลึกลับนี่ก็แล้วแต่เว้นแล้วแต่คำนะครับ <laughs> อีหลีเดี๋ยวมาเปิดให้เบิ้งนะครับเกมนี้ก็โดนๆมาเล่นทีนะครับก็เล่นมาแล้วก็ติดนะครับติดงอมแงมนะครับผมนะเอาเอฟก็สครับผม มีต่อมีเตียนไม่เอ่ย อ้าวเรียบร้อยนะครับผมนะรางวัลใหญ่มาแล้วนะครับผมเอาบางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมนะกับข้าวครับกับข้าวพร้อมนะครับเอาคูณ12รอเต็มเคียง แพ้ พอแพ้ คูณ13ครับพี่น้องเอ้ย แพ้ มาอีกแล้วกับแพ้โอ้ยน้องเฮือบังใหญ่ๆเนี่ยก็ได้ดอก มีแต่บางพอๆเพี้ยๆเนาะ สปินสุดท้ายว่ายังไงคูณ15เต็มเครื่องโอ้โหเรียบร้อยครับผมเปิดที่2ก็เกลือเน้นๆสเหลียวนะครับผมนะจบไปที่ 6,000 นะครับ อ่ะบอกเป็นอย่างครับผมได้ไม่หนึ่งเสียไม่หนึ่งก็ยังดีนะครับใส่ต่อครับพี่น้องเอ้ยก็ยังได้กำไรอยู่เนาะ อีก 7,500 ไปครับผม ห้าเล่มห้าเล่มได้หนังสือห้าเล่มอีกแล้วครับพี่น้อง เอาละวังหันนี่แตกห้าเล่มนะครับผมนะรวบนี่ก็ เลือกไปที่6สปินคูณ10เหมือนเดิม มา ก็คลิปได้คลิปเสียลงให้ดูหมดนะครับ วังหันนี่ก็ไปเจ๊งกันเกมแมวหน่อยมาแล้วนะครับ 20,000 เอาอีกครับผม <laughs> ยังบ่ซืนยังบ่ซวงนะครับผมนะ เอาคูณ10ทำงานนี่เมีย เว้ยคือเป็นทรงนี้เนาะบาทที่นี่เนาะ ห้วยห้วยห้วยอันนี้มันสมุดเกลือนะครับผมนะ สปินสุดท้ายแล้วเด็ดฮิตอย่าบอกนะโอ้เมียมึงเอ้ยจบ 0.00 เหลือจะเชื่อเมียมึงเอ้ย อาจงไปให้อย่าง 4,000 นะครับผมนะกดวัดใจไปเลยละกันนะครับผมนะ ทังไปรวดครับ เบ็ด400เงาๆเลยครับผมเทอร์โบ มา 1,000 รอบเงาๆเฮ้ยตึ๊ดไปครับผมมา วัดใจกันไปเลยครับผม ได้ก็ได้บ่ได้ก็เสียนะครับมีตัวนั้น บ่ได้ก็เสียเสลียวนะครับผมนะ อย่าสั่นนะอย่าสั่นนะอย่าสั่นนะโอ้ยหนอ ใส่เฮ้ย scatter มา2ตัวแล้วเอาความหวังของหมู่บ้านโอ้โหไม่มาอยู่ดีนะครับผม จาก10,000จากได้กำไรนะครับผมนะเปิดแรกนี่มายังหรูนะครับผมนะ เปิด2เปิด3นี่เรียบร้อย เกลือเน้นๆ สวย ขบวนตะเนื่องขบวนตะเนื่องขอเน้นๆหน่อยเถิดเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสวยเอาละครับผมจังหวะนี้วายแตกสวยๆงามๆได้สายอยู่กับปักเข้าไปนะครับเฮ้ยเฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นหน่วยตาช่องหนึ่งอุ้ยสวยหน่วยตาหน่วยตาหน่วยตาช่องหนึ่งหน่วยตาหน่วยตาโอ้มันจะสั่นเห็นอย่างโดนแท้โดนนี่เฮ้อหน่วยตาโอ้ <laughs> สั่นเรียบร้อย โอ้ยเอาละครับพี่น้องเอ้ยจังหวะนี้นะครับผมนะ หลวงปู่นารุโตะก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมนะณวัดบางสล็อตนะครับผม <laughs> หลวงปู่ณวัดบางสล็อต <laughs> เอาบักเข้าไปนะครับผม เอาละครับผมจังหวะนี้นะครับผม จากได้กำไรอยู่ดีๆนะครับเล่นไปเล่นมาก็เหลืออยู่ 1,300 แล้วครับผมเอ้ย ตามมุมเลี้ยงมาเนาะ สวยได้ตัวเคอยู่ครับผมบักเข้าไปนะเอาอย่างในตัวลมหายใจเอาบักเข้าไปนะครับมีต่อมีแต้มเลยเอาดอกนี้ก็บักเข้าไปนะครับผมโอ้สันสันสัน โอ้ยเอ้ย scatter 2ตัวจังหวะนี้จะเหลือจะเชื่อหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อย หน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผม เรียบร้อยครับผมเจ๊งอีกแล้วนะครับผมนะ ก็ทุน10,000นะครับก็เหลืออยู่58กันแล้วครับพี่น้องเอ้ยเจอสมุดหนังสืออียิปต์งาบอีกแล้วนะครับผมนะก็โดนๆมาเล่นก็เรียบร้อยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนะเบิดดากก็ ไปครับผมก็พากันไปหาเล่นแนวใหม่กันดีกว่าเนาะ ไปแตกสวีทโบนัสซ่ามาทีเดียวมันถูกดูดขึ้นเบิดเลยนะครับผมนะ ไปเดี๋ยวไปหาเล่นเกมค่ายโจ๊กเกอร์กันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะอ่ะเบิดดากแล้วก็พากันแยกย้ายซะแล้วนะครับผมนะอ่ะป้ายเอาข้ามุย